กลับมาอีกแล้วนะครับ กับการสั่งไข่ มาฟักเอง ครั้งนี้เราสั่งไข่เป็ดนะครับ จากแอปส้มนะครับ เพื่อที่จะมาทำการฟัก เราสั่งเป็ดมา2ชนิดนะครับ ที่กำลังแกะอยู่เป็นเป็ดมัลลาดนะครับ นี่เลย สั่งมา10ฟองนะครับ ซึ่งทางร้านแถมมาให้1แล้วก็แตกไปด้วยนะครับ กำลังมาแกะดูว่า จะแตกไปกี่ฟอง ซึ่งเบื้องต้นคาดว่าน่าจะเป็น1ฟองนะครับ ฟองที่แยกออก กำลังแกะอย่างรวดเร็วเลยนะครับ เร่งสปีดให้ นี่เลยนะครับ หลังจากแกะออกแล้ว ปรากฏว่าแตก1ฟองจริงๆ ซึ่งทางร้านแถมมาพอดีเลย ก็เลยยังเหลือ10ฟองเท่าเดิมตามที่สั่งนะครับ นี่เลยนะครับ ตัว M คือย่อมาจากมัลลาดนะครับ เขียนไว้ตามความเข้าใจ เข้าตู้ฟักวันแรก ก็จะประมาณนี้ และหลังจากนี้นะครับ ครบ1สัปดาห์ เราก็จะทำการเอาไข่ มาส่องเชื้อนะครับ และก่อนหน้านั้นเราก็ได้สั่งไข่เป็ดอี้เหลียงมาเพิ่มด้วยนะครับ ประมาณน่าจะ5ฟองนะครับ นี่นะครับ คือมีเชื้อนะครับ สังเกตจะมี เส้นเลือดอยู่ข้างใน มีเส้นเลือด เนื่องจากยังไม่หลายวันนะครับ ก็จะเห็นไม่ชัด แต่ว่าถ้าใครมีประสบการณ์ก็จะพอรู้บ้างนะครับ นี่นะครับ คือไม่มีเชื้อ จะสีใสโปร่งใสแบบนี้เลย อันนี้ก็ไม่มีเชื้อนะครับ นี่เลย จะโปร่งใสแบบนี้ ประมาณนี้นะครับ ลองกลับด้านดูก็จะเป็นโปร่งใส นี่เลย นี่นะครับคือที่มีเชื้อ ตรงกลางฟองเหมือนจะเป็น ให้เราสังเกตเห็นนะครับเหมือนจะเป็นหัวใจนะครับของไก่แล้วก็รอบๆก็จะมีเส้นเลือดนะครับพูดผิดไม่ใช่ไก่เป็ดนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นสีแดง ต่างจากฟองที่ไม่มีเชื้ออย่างเห็นได้ชัดนะครับ ประมาณนี้เลย นี่นะครับคือ6ฟองที่ไม่มีเชื้อ จะโปร่งแสงแบบนี้นะครับ เช็คอีกรอบนะครับเพื่อความชัวร์ แล้วก็ เราจะมาตอกดูนะครับเนื่องจากเราได้ทักไปเคลมกับทางร้านและทางร้านให้ตอกดูว่า
ไหนของวะ
มีเชื้อแล้วเชื้อตายหรือว่าเป็น ไข่ที่ยังไม่ได้รับการผสมนะครับถ้ายังไม่ได้รับการผสมไข่จะเป็นประมาณนี้นะครับซึ่งเราได้แยกถ้วยไว้อยู่ นี่นะครับ ส่วนไข่ที่ได้รับการผสมแล้ว เชื้อตายภายหลัง ก็จะ เป็นอีกแบบหนึ่งนะครับเป็นเหมือนไข่เริ่มเน่านะครับเนื่องจาก หลายวันแล้ว นี่นะครับอันนี้คือไข่ที่ไม่ได้รับการผสมนะครับ ถ้าเป็นต่อออกมาจะสวยๆแบบนี้เลยนี่ในถ้วยนี้ใช่ทั้งหมด ส่วนถ้วยนี้คือ ไข่ที่ได้รับการผสมแล้วแล้วเชื้อตายนะครับถ้วยข้างๆถ้วยเล็ก แล้วก็สัปดาห์ที่2นะครับเหลืออยู่เพียงแค่8ฟองเดี๋ยวยังไงจะมาอัปเดตให้ชมอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับตอนน้องเป็ดเริ่มฟักแล้ว สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ